สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ พบกับป๋องแป้งพระเครื่องใน EP ที่ 17 แล้วนะคะ EP ที่ 17 นี้ป๋องแป้งก็มีพระมานำเสนอทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาป๋องแป้งจะนำเสนอชิ้นแรกก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะชิ้นแรก พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหน ชมในวิดีโอไม่ชัดสามารถทักโทร สอบถาม ทางไลน์หรือโทรมาเบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ 0613795900 นะคะ จะชมภาพเพิ่มเติมทักมาได้เลยค่ะ ชมองค์ไหนไม่ชัดในวิดีโอทักมาได้เลยค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ เพิ่มลายขอภาพเพิ่มเติมป๋องแป้งได้เลยนะคะ สนใจองค์ไหน ชิ้นที่3ค่ะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ ชิ้นนี้คุ้มมากเลยนะคะได้พระพร้อมสร้อยไปเลยค่ะ ท่านใดสนใจ ทักไลน์มาได้นะคะ หรือโทรมาก็ได้ค่ะเบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ 0613795900 นะคะ ทักมาขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ลักษณะสร้อยก็ จะประมาณนี้เลยค่ะ โอเคนะคะพี่ๆท่านใดสนใจ องค์ไหนอยากชมภาพ องค์ไหนเพิ่มเติมสามารถทักมาทางไลน์ได้นะคะเพิ่มไลน์ป๋องแป้งได้เลยนะคะ ค่ะป๋องแป้งก็จะจบ EP 17 เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจะจบ EP 17 ป๋องแป้งฝากพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามป๋องแป้งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันเนาะ ป๋องแป้งก็จะจบ EP 17 เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ